สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
อ่าจ้ะนี่พี่โยก็เลิกงานกลับมาเลยจ้ะวันนี้เมนูอะไรเนาะแมรี่กับข้าวเย็น
วันนี้จะทำปลาร้าไอ้ใส่ไข่จ้าผัดปลาร้าจ้ะ นี่ก็ไข่ด้วยจ้ะเด้อนี่เมลี่ก็นะจ้ะ
ผัดปลาจอมกุ้งใส่ไข่ด้วยจ้ะนี่ใช่ไหมใส่กุ้งไหมนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็ใส่ไอ้ผงนัวหน่อยหนึ่งด้วยจ้ะเด้อแบบเวลาบางทีปลาร้ามันเค็มนะจ้ะก็ใส่ตัดๆไปนิดหน่อยจ้ะ อันนี้ปลาร้ากุ้งด้วยจ้ะเด้อนี่แต่ถ้าใครมีปลาตัวใหญ่ก็ตรงนั่นนะจ้ะตรงซับจ้ะ ท่านไม่งั้นกลางมันจะเยอะเนาะจ้ะเนาะแต่อันนี้มันไม่มีกลางเนาะจ้ะ ปลาจอมกุ้งนะจ้ะ ใส่ลงไป
นี่เป็นสูตรผัดปลาจอมกุ้งของแมรี่ด้วยจ้ะ
ปลาจอมกุ้ง นี่ใส่ไข่นี่ เดี๋ยวก็มาตีปุนกันจ้ะ เดี๋ยวรอดูเมลี่ทอดอีกทีหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ
แมรี่ก็ผัดไข่มีพริกสดพริกเขียวหรือว่าลูกโดดก็ใส่ไปพร้อมได้เลยจ้ะนี่
ใส่ได้จ้ะใส่ได้จ้ะ
มาจ้านี่ก็จะเป็นสูตรการไอ้ผัด
<laughs> นี่เด้อจ้ะ
ปลาจอมกุ้งใส่ไข่ของแมรี่จ้ะนี่กระเทียมกระหอมก็
กระเทียมก็หอมก็เหลืองแล้วเด้อจ้ะเด้อ
ต้องเจียวกระเทียมก็หอมให้เหลืองก่อนด้วยจ้ะนี่แล้วก็ใส่
มันยังจะหอมดีจ้ะ นี่ ปิดใบจักนิดเนาะจ้ะเนาะโอ้ฟ้าก็ไม่จะสมดุลกันจักนิดเลยนี่ ก็ต้องปิดก็ได้ก็คนเลย ตามจริงไม่รีถ้าลองจะให้ไข่มันจึงเป็นไอ้นั่นน่ะจะเป็นเป็น เป็นสีไอ้ต้นไข่แบบเหมือนเองโทษเนี่ยนะจ๊ะก็อุไว้จักหน่อยจ้ะแต่ว่าถ้าลองไม่ยากนะก็คนเลยก็ได้จ้ะ
นี่จะสูตรผัดปลาจอมกุ้งของแมรี่นะจ๊ะนี่
ไก่จะมาเอา เกียด นี่ไข่แนน เออ แต่ก็ค่อยเด้อให้มันนี่ไฟมันก็ไม่ค่อยถ้าเป็นเตาแก๊สมันก็จะไฟมันก็จะแรงกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ
มันก็จะเป็นชิ้นตอนไข่ตอนอะไรให้เห็นนะจ๊ะ
นี่มันเป็นเนี่ย
จะมีสีขาวของไข่จ้ะแต่ว่าถ้า คนปนกันหมดมันก็จะเป็น
เป็นนัวๆอย่างนี้แหละจ้ะ
เป็นนัวเป็นสีน้ำของตอนประจอมอย่างเดียวเลยจ้ะ นี่ก็เป็นสูตรของแมรี่นะจ๊ะที่ทำให้แบบว่ามีตอนไข่ตอนประจอมให้เห็นนะจ๊ะ
หอมขึ้นมาเลยจ้ะนี่โอ้สงสัยเขาวันนี้พักนั่นแหละจะพักหลายอย่างได้วันนี้
นี่ก็ใส่เม็ดพริกสดเลยนะจ๊ะหรือว่าลูกโดดนั่นแหละจ้ะนี่ผัดไปพร้อมเลยจะได้สุกได้นะจ๊ะ
นัวนัวหอมหอมเด้อจ้ะนี่เนี่ย
แล้วก็กินแบบ
แต่ว่าต้องให้มันแห้งเด้อจ้ะนี่มันถึงจะสุกจ้ะต้องให้แบบน้ำที่ว่าน้ำปลาร้าน่ะจ้ะมันแห้งมันก็จะข้นจ้ะ มันจะแบบเป็นไอ้นั่นกันน่ะจ้ะจับกันเป็นตนเป็นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะต้องให้น้ำปลาร้าแห้งเด้อจ้ะเด้อยังเจิดนั่น มันถึงจะสุกจ้ะ ต้องให้มันเดือดจนน้ำปลาร้าแห้งอะไรจ้ะ
นี่จ้าพอสุกแล้วสีก็จะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่ก็จะเป็นสีของไข่ของอะไรเด้อจ้ะนี่ไม่เป็นสีน้ำประจมอะไรเลยเด้อจ้ะนี่จะเป็นสีขาว
แห้งแล้วจ้ะนี่ ของไข่ของกระจอม จ้ะ มันจะแห้งอย่างนี้แหละจ้ะถ้าเราต้องให้มันแห้งอย่างนี้เลยจ้ะทำไมคะจะเอาอะไรคะ
หอม หอมค่ะ
อุ้ยหอมค่ะเหรอคะ
ค่
อ่า
โอ้
ะ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่
เสร็จแล้วจ้ะ เด้อไปกินปลาจอมก็พักเด้อจ้ะเด้อ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้า
เอาเมนู
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะหนูรักค่ะ
นี่จ้ะมาดูเมนูวันนี้ด้วยจ้ะนี่โอ้ ยังวันก็หลายนะเด้อจ้ะวันนี้
อันนี้ก็
เอาไปไหนมาให้แม่
พักไอ้สะอมใส่ไข่จ้าโทษใส่ไข่จ้ะอันนี้ก็อันที่แมรี่ทำเมื่อกี้เนี่ยจ้าปลาจอมใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็มีพักไอ้ยอดมะรุมจ้ะก็ ไข่สองลูกจ้ะไข่ต้มจ้าอันนี้ก็พักอุ้ยหลายอย่างจ้ะนี่มีผักบุ้งผักแตงโมอ่อนผักมะเขือผักชะอมแล้วก็ผักอะไรละยอด
นอค่ะ
อะไรลูกนี่นอคาจ้า แล้วก็อันนี้พริกป่นอาหารหลักเลยจ้ามาจากมากินเขาก็มารีด้วยจ้าเด้อ
มากินข้าวกับน้องแก้มค่ะ
เลยแบบกินเลย
หนูไม่กินอันนี้แล้วหนูเอาแช่ไว้
สวัสดีจ้า มาได้จ้ามากินข้าวกับพี่โยได้จ้ะนี่วันนี้กินแต่วันเลยจ้ะพอดีแมรี่เตรียม กับคงกับข้าวไว้รอแต่วันเลยได้จ้ะนี่นะ
วันนี้หาพักกินพักอะไรเจ็บดะเจ็บดาดเลยจ้ะนี่วันนี้เลยมากเป็นพิเศษเลย
อันนี้แม่ไปเก็บหลังบ้าน
พอยุจะกินครบไหม
อันนี้แม่ไปเก็บหลังบ้าน
โอ้แมงวันก็หลายได้จ้ะนี่ มาจ้ะ
หนูชอบกินอันนี้
<laughs> มันคืออะไรอันนี้
นี่ค่ะ
พี่โยก็นำพริกไอ้นี่ก็เลยได้ปลาร้าพัดกับลูกโดดเลยจ้ะนี่ ประจอมพัดนะจ๊ะนี่
จ้าวันนี้น้องเก็บกินเพชรด้วย
มาเด้อจ้า
ค่ะใส่พริกเลย
นั่นนี่เนี่ย
แขนพันกันแหละ
แขนพันกันเลยเด้อ จะแขนใครเป็นแขนใครแต่จะเอากลับคืนได้ไม่รู้นี่จ้ะ
หนูทำเป็นเมื่อกี้
อืม
น้ำสบายเลย
ตามสบายเลย มาเด้อจะเด้อมากินข้าวน่ะจิ้มผักก็ไม่ดีนี่ยังมากเลยจะพัก
โอ้เป็นผม
เก่งสูตรหาทางเลย
ใช่เขาเห็นตาแต่งด้วยแล้ว
อืม
ถูถูถู
อันนี้ก็ยอดมาลุ่มด้วยจ้ะนี่
พักไอ้ ปลาจอมมันแบบเป็นกุ้งนี่มันจะออกเครื่องเปรี้ยวหน่อยเลยจ้ะนี่
แม่ตักกุ้งให้หนูหน่อยดิ
ตักให้ลูกสาวเด็กกุ้งหน่อยนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะจ้ะ
อร่อยจริงๆจากวันนี้กินก็พัก
อืมนั่นนี่ค่ะ
โอ้ยหนูเต็มเลย
กินข้าวเยอะๆกินข้าวหน่อย
วันนี้กินพักหลายๆเลยกินกับหลายๆเลยวันนี้
ๆกันนะ
เมื่อล่ะยักษ์แล้วยังเสียหมด
ใช่
ผัดประจอมกุ้งใส่ไข่นี่ก็อร่อยด้วยจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ต้องซับให้ละเอียดก่อนนะจ๊ะถึงจะผัดได้
เอาวางไว้ตรงนี้นะ น้องก็จะมากินสีขาว
มันกินสีขาวเหรอ มาหัวมาให้แม่
อันนี้แตงโมอ่อนจ้า แตงโมอ่อนนี่ก็หวานดีจ้ะ
หนูรักงูเขียว
ผักมันเขียว
อืมหวานจริงๆเลยอืมหนักตุ่มน่ะ
ยายลองกินแบบนี้สิอร่อย
อืม ยายกินก่อนรู้แล้ว
หนูกินก่อนยายเองคือหนูพอถึงก็บานแล้ว
อืม
พอมีหนองแก้มมามาได้ก็จะแบบนี้เลยจ้ะ
นี่ยอดข้อคาด้วยจ้ะนี่
อันนี้เป็นกระทู สีขาวหัวขา
ขาลิง
แต่คือหนูยังไม่กินหนูจะกินหัวขา
นี่ก็มะเขือจ้ะอ่อนๆดี
หัวขาเลย
แล้ววันนี้จะกินผักครบแล้วนี่เราจะพยายามกินให้ครบทุกอย่างเลย
กินอาหารครบห้าหมู่
แก้วนู้นไหน
ใหญ่ คืออาหารครบห้าหมู่เลยค่ะ
ใช่
ไม่หาหมูหรอก
ขนมปัง
ขาดหมู
อืม แม่เอาหมู
อ๋อไม่ขาดหรอกหมู
เป็นลาเป็น ลาเป็นป๋า
อืม
เองเป็นหมู
โอ
อืม้ อืมเกือบไปเลยเกือบไปแล้ว
เอา จะเบรกไม่ทัน
จะเบียดหมูพันไป
นี่ไข่เจียวกับผักชะอมด้วยจ้านี่
ตักพริกต้องตักถึงนะเว้ย มันถูกทางใจเนาะ ทับกดขึ้นไปขึ้นมา
นิดหน่อยมันไหม
เนี่ย
ไปกลับมาอย่างเดียว แม่
มาอย่ากองกินข้าวแล้ว ผักล้วนๆเลยจ้ะวันนี้
ได้ขอกลุ่มจิ๋วหน่อย
จ้า เฮ้ย
ฉันยังไม่ได้กินเลย
จ้า
ขอกลุ่มจิ๋วเยอะๆอร่อย หนูชอบกินกุ้งจิ๋วเละปะจ้าอร่อย ขอบคุณค่ะ Thank you ค่ะ
เอาลูกโดดลูกโดด
ไปโชว์ทำไมวันนี้ไปโชว์ไม่เห็นกินลูกโดดเลย
อ๋อกินไปสองเม็ดแล้วน้องแก้มน้องหนังยังไงอยู่มองไม่เห็นนี่
อันนี้
ผักหลายจนเลือกไม่ถูกนะจะมาจะกินผักอะไรดีนี่อะไรก็
อร่อยหมดเลย
จะอร่อยไปหมดทุกอย่างเลยจ้ะนี่
แม่ยังสองสามเนี่ย
หนู หนูไม่ต้องมอง
ยางเลยนี่
หนูไม่ต้องมองหาเลยหนูอยากเรียกเอาเลย
ได้ แม่ได้แตงโมได้มะเขือได้ผักบุ้งได้ โยดไอ้ไอ้ หัวขาเลย
อายุ
ยังอยู่ผักสะอมดอกเพ แล้วก็มารุมผักแตงโอ้
พักแกงหนูกิน
อืม
เห็นย่างปลาแล้วเดี๋ยวนี้
เหนื่อยล่ะ กินแล้ว
กินเลยก็อ๋อไม่ดูเลย
หน่อไม้กับไอ้นุ่มนี่
ค่ะ
ร้านตะโกน
เขาเรียนอยู่เนี่ย หรือมาอ๋อตรงเดี๋ยวก่อนค่ะคุณหนู
นี่ของ
มือ
วัน
เจ้า
กันกัน
เสาร์เลยกลับมา
ตอนเช้าก็มาก็รถพร้อมรถเข้ามาถึงไง
อืม
หนูกินหนูกิน
ดีแต่ผักแซ่บ
แตงเต็มแก้มหนูเลยอันนี้แตง
ๆอืม ส่วนเอฟซีกินแบบเด้อน่ะมีแต่ไก่ มาจะจัดเด้ออร่อยแซ่บ
ลูกโดดนี่พี่โยกินเป็นเม็ดเลยเลยจ้ะ
มากินเขาก็นั่งกายไหมจ้า
ช่วงนี้มันบ้านหลายนะจ๊ะนี่ ใส่เขาจับไก่นะจ๊ะ
มันออกเปรี้ยวๆสามารถกินก็อันอันทำเขาเรียกอะไร
อะไร
ปลาร้าพัดตะไคร่ยังสามารถเอาไปกินก็
แตงโมอ่อนนี่หวานดีจริงๆเด้อจ้ะน้องแก้มลองสิลูก
ยายแย่งทีหนูแก้ว
อืม
หูวางโฆษณา
ว่า
ลูกโฆษณาอะไร
อันนี้กินก็แตงอร่อย
อืม
เนี่ยก็แตงลูกแตงหน่อยหนูอ่อน
ใจเหมือนกัน
เอาแค่นิดเดียว
ลองก่อนเดี๋ยวจะติดใจ
แตงไม่ใช่มะเขือนะ
อะไร
แตงมันแค่นิดเดียว
เอาลูกลองก่อนลองลองเลยลูกลองเลย กัดเลย คนหนูต้องกินหลายๆหนูจะรู้มันหวานหรือไม่หวาน หวานไหมล่ะ อร่อยลูก ยายยังมดลูกนึงเลย คนเดียวนี่เข้ามาดูสิ
อืมดูเข้าไปเหมือนแสงก๋วยเตี๋ยวเลย
อืม ลูกรับเห็นลูก
มะเขือหนูไม่ชอบ มะเขือขม
อืมมะเขือขม
ผมแล้ว
เนาะมะเขือขม
นะจ๊ะเมนูพื้นบ้านของพี่โยนะจ๊ะนี่
ไข่ทอดชะอมนี่อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็ดอกแคด้วยจ้ะเด้อนี่
ได้ตอนดอกแค่เด็กเลย
หาแบบแม่ยายสอนดอกแคไปเถอะ
อืมได้ตอนตรงนี้เหรอ
อืม
อันนี้ยายดึงไข่มันออกแล้วเรากินได้ แม่ต้มแม่ไม่ชอบดึงไข่ ผมอยู่เลยแก
ยายเอาของคุ้มๆมันออก
แม่นะแม่กินแต่ขมๆหนูไม่ชอบ
แม่ชอบเนาะ
อืมทำไมอันนี้สั่นจัง ไม่มีนะ
กินแล้วก็
ยายยังไม่ลองลูกโดดก่อนเดี๋ยวลองลูกโดดจักลูกก่อนเดี๋ยวมาเจอเอาลูกโดดลงแก้มเปิดแน่นเอาใส่อันสดๆอีก
ไป ไปโชค ลองอันนี้หน่อย
แล้ว
มีความนี้อันสด
พี่นัทลองไหมคะ
ลองไหมคะพี่นัทไม่กินผักค่ะ
พี่นัทกินกุ้ง
อืม
อืม พี่กิน
ไข่
พี่กินแตงกวาอืม
แล้วไม่กินอันนี้หรอคะ
กินผัก นี่ก็ไข่เหมือนกัน
แม่
ไข่ต้ม
แม่ชอบกินถั่วเห็นไหมนี่
แม่สลับสลับกันอันนี้ไม่กินแล้ว
ถั่วฝักยาว
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เอาอันนี้เอาอันนี้ อยากสลับ
รับไปเดี๋ยวนี้ต้องโอ้เอาไอ้นี่ได้จักตีก่อนจ้ะ
อืม
พักบะลุ่มนี่จ้ะโอ้ยเลยหมดเลยจ้ะดูดู ลวกนานโพดโอ้โอ้โอ้ดุกตุกจับโอ้
ไข่ ไข่อยู่ตั้งไว้นานแล้วหนูกินไม่รู้นะ
ต้มนานโพดเดี๋ยวใบลุกหมดเลยนี่
หนูจะอยากตั้งเอง ไม่ต้องใส่แม่
อืม
ไหนตักอันโอ้ปลาร้านะ
สลับกัน
แม่จะได้ไม่ต้องเมื่อยแขน
ให้พี่โดนัทกินอันนี้เสียงมา
กินข้าวนะเงาะ
มากินข้าวเด้อ
เอาพี่นัทไม่
มาเต้ากินข้าว
พี่นัทต้องกิน ไข่
อืม
ไข่ทอดชะอม
อืมเนี่ยพี่กินอยู่นี่ไง
เอาไหมเนี่ย เดี๋ยวนะสูตรของแกไม่ได้เนาะ
อืม
แต่ละพัฒนันนั่นนี่
ผักบุ้งนาลวกก็อร่อยด้วยจ้ะนี่นะ
เมนูเมนูพักพากันแอบ
แอบเติมเขาอยู่ทางนี้เลยเด้อจ้ะ
เติมเขาเลย
ตอนแรกก็ว่าจะกินเขาไอ้กินไอ้กับไอ้พันจะเยอะจ้ะเจมเนี่ยกินเขาหลายกินไหนได้แอบเติมเขากันเลยจ้ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เมนูหมดหม้อ
อร่อยหมดหม้อค่ะ
ข้าวค่ะ
ข้าวหมดหม้อ
ไปชิมไปชิมก่อนไปชิมก่อนซ่อนไข่ไว้ดีๆเดี๋ยว มีงูปริศนามันแย่งไข่ไปเจอ
มาเด้อจ้ะเด้ออร่อยจริงๆจ้ะ
อืม
สมกับที่หิวข้าวเลยเด้อจ้ะวันนี้เนี่ย ถ้าวันไหนมีน้ำพริกภาคนี้กินข้าวได้หลายจ้ะ
อันนี้ราคาที่เดียวกับพริก
แม่ก็ทำไมเซ็ตก็เลยแบบโอ้ยหาผักกับกินน้องแน่นเติมเก่าหน่อย
อืม
แล้วก็เตรียมหาผักเอาไว้เลยจ้ะ
สอนเดี๋ยวพอ
อันนี้เมนูอร่อยค่ะ รวมข้าวทั้ง
อืมระวังชามตกนะลูกวางอ่ะ
เติมข้าวทั้งโต๊ะเลยค่ะ
หนูเอาเติมไหมล่ะ หนูเติมไหมล่ะเติมฮะ
กินกันไว้ก่อน
มาดูเติมให้ตักเอา
ปลาร้าพัด <coughs> ปลาจอมพัดนี่ก็ลอยจะใส่พริกได้นี่พี่โยเขา
อันเดียวแล้วเนี่ยให้แม่ลองกินเส้นบ้างแม่ยังไม่ได้กินเส้นเลย
อร่อยที่ผักล้วนๆเลย
แม่กินบ้างนะ แม่แย่งฉัน
นี่แหละหนูเห็นพักถั่วไหมล่ะ
ไม่กินไม่กินมันหูห่าหูห่า
มีเผ็ดพริกสดพริกหวาน
หวานหวานเจี๊ยบเลย
หนูกินอันพัดนี่นะอันพัดเนี่ยอันสดๆน่ะมันอันสด
ค่ะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
ขม
เอ้า
ป่ากินเป็นเม็ดน้ำเห็นเป็นไรนะ
ข้าวก็น้องแก้มกินคนเดียวเลยไม่นอน
ใช่หนูกินคนเดียว หนูกินเราอันนี้คนเดียวไม่มีใครแย่งเลย
ดูย่าไม่ได้กินแตงโมอ่อนโอ้
หนูกินเม็ดมันเยอะ
อืมอ่อนลูก
เม็ดมันเยอะหนูชอบกินแตงโมที่เป็นสีแดง
แต่แตงโมเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นแตงโมน้อย
หนูกินแตงโมใหญ่
พี่ต้นกล้าปฏิบัติหน้าที่ยัง
เลยก็กินแล้ว
ทำอะไรเด็กวันนี้
อืม
คุณในที่หลังอบรมใช่ไหม ใครยุ่งยิกยุ่งยิกอ่ะเห็นว่า
อะไรอันนั้นอันนั้นที่ตอนเลิกแถว
อ๋อ
หยอดมาลุ่มต้มก็อร่อยด้วยจันกินกับน้ำพริกโอ้วันนี้หมดทุกอย่างด้วยจัน
หนูอยากกินนมผงสีชมพูที่โรงเรียนหนูเคยกินอ่ะ อืมที่แม่เคยบอกอ่ะ ที่แม่ก่อนที่
น้องแน่นมากิน
ที่อายุ
น้องเกม
รุ่น
กับ
มากินในนี่กินอะไร
ประโชคไม่มีรุ่นแม่ละมี
ประโชคเคยกินไหมล่ะ
ไม่ได้กินดอกลูกไม่มีนมโรงเรียนแล้วก็ดอกลูกหากินแต่หน่วยมะเขือ
แม่น่ะ
แต่มะขามก็หน่วยตะโกลูกตะโกจุ๊บ
แม่บอก รุ่นแม่มีนมอันนั้นเหรอ
แม่ได้กินแค่จับปีลูก
เราแม่ได้เอามาฝากประโชคไหม ทำไมไม่เอามาฝากกันล่ะ
สมัยก่อนก็ไม่น้อย
ไหนทำพานได้ที่เท่าไหร่
ของพวกหนูได้ ได้สาม
หืม
พากันได้อีกสาม
ที่สาม
สี่สาม
ใช่
แต่ที่สามก็เก่งเลยดิ
เพราะว่าพากันเอาแต่
หลายยายมาแล้ว
พากันแต่เอาดอกหลัก แม่ ที่ได้ที่สามเพราะว่าที่ได้ที่สามเพราะว่า ไม่เจอใจว่าเอาแต่ดอกหลักไม่ได้ที่สาม
กินข้าวไหม สวัสดีครับ เอฟ ซี
อาจารย์นี่ร้านจริงก็ไปทำงานกลับมาด้วยจ้ะนี่ <laughs> ไปรับจ้างเขากลับมาแล้วจ้ะนี่
ที่จริงกินกระเถาเอว
นะ
เสร็จยังอ่ะ
แล้ว
พรุ่งนี้ไปไหนกัน
พรุ่งนี้จะไปฉีดยาคนงานครับ
น้ำของใคร
ผมต้อง
อร่อยไหมครับอาจิโอ
ตรงนู้นน่ะเนี่ยต้อง
อร่อยจ้าข้าวปลาถูกหมดไปสองชามแล้ว
นี่ใช่ไหม
อืมยังไม่หมดเลย
ขับรถดีๆนะ
จะหนู ไม่อร่อยแล้วมั้ง
เค็ม ทำเค็มทำเปรี้ยว
พาวันเลยวันนี้
ง่วงไหมล่ะ
ร้อนนั่นแล้ว
นั่นน่ะแน่นบาดแดดดูจริงไปขึ้นหลังคาร้อนอยู่แหละวะ
ว่าพี่จริงไม่เค็ม
อืม
อืม
ไปอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กัน
อาบน้ำมาไปสักก่อน
งั้นนี่
ทำงานมาเหนื่อยๆอาบน้ำก็มีแรงแล้วยายจะก่อนเนี่ยโอ้ย
รู้ว่า
ขึ้นรถมากว่าจะถึงเขาพักเลย
นั่นเด็กพ่อจะไปก็ไปไม่ได้เพราะโอ้ยนั่นนั่นคือก็จะไปไม่ได้อีกนะวันหลังน่ะพอ
จะได้ไม่ต้อง ค่ะ
ปากกินเป็นเม็ดเลยเป็นหน่วยเลยเนี่ย
อาบน้ำโอ้ยมีแรงไปได้อีก
ได้ถ้าเองไม่อยากเติมเอิม อัปลาเพิ่ม
แต่แบบนี้นะอาบสิบทีก็ไปก็เขาไม่ไหวหรอกจ้ะ
ถ้าเองไม่อยากอันนี้ตับปลาเพิ่มเองก็เอามาคลุกกับเขาเลย หนูเหมือนข้าวผัด
ยายขอน้ำได้จะไม่นอน
ค่ะ
มาลูก รู้ว่าวันนี้ยอมแพ้พัดเลยจ้ะ เนี่ยตลาดเกือบนั่นคืออีเมียเอ้ย
ยายสู่หนูไม่
ปลาร้าเต็มถ้วย
ไอเอฟซี
จะหมดแค่ไหนเดี๋ยวเหลืออยู่แค่นี้จะนี่นะ
ยายสู่หนูไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ยายสู่หนูไม่ได้แตงโมยายไม่เหมือนของหนูเมื่อก่อน
อุ้ยตังโมตังหาหน่วยใช่ลุงให้ยายกินให้หมดหาลูกนี่เลยนี่ลูก
อร่อย
นี่เดี๋ยวลุง
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จากก็พามาดู
ไปปรุงให้ถูกเย็น
สูตรการผัดปลา จอมกุ้งของแมรี่นะจ๊ะแล้วก็มานั่งกินข้าวกันก็หน่องกับร้านแล้วก็ร้านตะไผ่นะจ๊ะ
กินข้าวเลยไหมล่ะ
พี่โยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยและ เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า